คุณอภิญญาสวัสดีครับ
มาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะจากบริษัทฟังก์ชันอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนนะคะก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำค่ะจะมีตั้งแต่เครื่องกรองน้ำตั้งแต่ใช้ในครัวเรือนแล้วก็อุตสาหกรรมด้วยค่ะ
บริษัทตั้งอยู่ในพื้นที่ไหนครับ
บริษัทตั้ง
อยู่รามอินทราค่ะ
ตำแหน่งงานที่กำลังมองหาคือตำแหน่งงานไหนครับผม
เป็นประธานเจ้าหน้าที่สายงานบริหารค่ะหรือว่า CAO
อ๋อนี่เป็นเลเวลระดับสูงเลยนะครับก็จะเป็นหนึ่งกลุ่มที่เมื่อสักครู่เราได้มีการสรุปไปว่าเอ๊ะเป็นกลุ่มที่มีฐานข้อมูลเยอะไม่แพ้กันนะครับชื่อตำแหน่งงานคือประธานเจ้าหน้าที่สายงานบริหาร
สายงานบริหารค่ะ
โอเค
ประธานฝ่ายบริหารเลยนะครับ
ครับผม
ทีมงานเดี๋ยวลองพิมพ์ชื่อตามนี้ตรงๆไปก่อนนะครับ
ประธานเจ้าหน้าที่สายงานบริหารครับ
ระบบมีแนะนำมาให้นะครับว่าที่เยอะที่สุดจะเป็นประธานเจ้าที่ฝ่ายบริหารแบบนี้จะมี
ครับ ฝ่ายบริหาร
24,000 ใบนะครับ
ครับเลือกใกล้เคียงได้
จริงๆที่ 20,000 เนี่ยระบบมีการ grouping ชื่อที่เหมือนกันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีอย่างตำแหน่งผู้บริหาร
ครับ
Managing Director Vice President แบบนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องนึกคำระบบก็จะช่วยดึงมาให้แล้วนะครับ step หนึ่งแล้วก็มีแนะนำมาเพิ่มนิดหน่อยครับมีเป็นผู้ช่วย
ครับ ครับผม
MD แบบนี้พอได้ไหมครับผู้ช่วยผู้บริหาร
คนนี้เขาจะดูแลใน3ฝ่ายอะค่ะจะมี HR IT แล้วก็ธุรการซ่อมบำรุง
เหมือนกับเป็นเฮดของ
ใช่
ผู้บริหารของ3หน่วยงานนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมซึ่งในบางองค์กรอาจจะมีชื่อที่คล้ายๆกันที่อาจจะเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการหรืออะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง
หรือเป็นผู้อำนวยการ Director แบบนี้ยังพอได้ไหมครับจะได้เจอจำนวนเยอะ
อะไรอย่างนั้นก็มี
ลองได้ลองน่าจะพอได้ค่ะ
ขึ้น
ได้ครับ
อาจจะเป็นระดับผู้อำนวยการหรือ Director นะครับเดี๋ยวให้ทางทีมงานลองใส่
ครับ ครับครับ
เห็นไหมครับอันนี้บางทีเราใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งชื่อเจอเพิ่มขึ้นมาอีกหมื่นกว่า
เยอะเลย
ของเรา
คนเลยนะครับ
ครับ
ได้
ทีนี้มาดูในส่วนของ keyword กันบ้างครับอันนี้เราอยากได้คนที่มีคำว่าอะไรเป็นพิเศษไหมครับหรือดูด้านไหนเป็นพิเศษ
ก็อยากได้คนที่มีประสบการณ์ที่เคยบริหารงาน HR IT อย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีประสบการณ์ทางด้าน HR Human Resource ด้วยทางด้าน IT ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นทางสายงานไหนนะครับ
ซ่อมบำรุงอาจจะไม่ได้เน้นมาก
โอเค HR ทรัพยากรมนุษย์นะครับทรัพยากรบุคคลหรือว่าจะเป็นทางด้าน IT
IT
คือตัว keyword เนี่ยมันจะไปจับกับคำที่อยู่ในเรซูเม่นะครับถ้าเกิดเขามีคำว่า
ครับ
HR มีคำว่า IT เนี่ยมันก็จะจับขึ้นมาให้
ครับ ครับอาจจะเพิ่มคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเข้าไปเผื่อด้วยเป็นภาษาไทยก็ได้ครับ IT ก็อาจจะมีคำว่า Information Technology เข้าไปด้วยก็ได้ครับ
คำว่าบริหารด้วยก็ได้นะ
บริหาร management อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวทีมงานลองใส่
บริหารครับ ครับ Management ครับ
เพราะว่าตำแหน่งนี้จะไม่ได้เป็นเหมือนระดับเจ้าหน้าที่แล้วที่ว่าต้องเป็น
ครับ
keyword ได้เป็นโปรแกรมเป็นชื่อโปรแกรมหรือเป็นอะไรอย่างนี้แต่ว่าต้องคุมดูแลภาพรวมนี้ใช่ไหมครับของแต่ละ
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ฝ่าย อันนี้อาจจะต้องไปดูในตัวลักษณะงานอีกทีหนึ่ง
ครับผมเบื้องต้นลองดูประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปปรับเพิ่มด้านในกันนะฮะจริงๆเรียกว่าเป็นเลเวลระดับสูงเหมือนกันนะครับเป็นกลุ่มคนที่เจอฐานข้อมูลค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่ว่าเราอาจจะใช้ตัวกรองเพิ่มเติมเพื่อให้เจอคนที่ใช่มากขึ้นเบื้องต้นไม่น้อยนะฮะ30,000เกือบ 37,000นะครับจำนวนเรซูเม่มาดูท่านแรกก่อนนะครับท่านแรกที่ปรึกษาผู้บริหารด้านการพัฒนาองค์กรและผู้จัดการแผนกทรัพยากรบุคคล
ครับ
OD Executive Advisor and HR Manager นะครับอันนี้ก็เป็น Consult ด้วยแต่ว่าเป็นทางด้าน HR แล้วก็ OD นะครับคำ keyword ที่เจอก็จะมีทรัพยากรมนุษย์นะครับเป็นระดับผู้บริหารนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นความเชี่ยวชาญด้าน HR และก็ HRD HROD นะครับประมาณนี้ในท่านแรกเดี๋ยวเราค่อยปรับเพิ่มเติมได้นะครับอันที่ 2 Director of Information Technology นะครับเป็นสายงานด้าน
ท่านที่สอง
IT นะครับ Information Technology นะครับตาม keyword นะครับในการบริหารคน Management เป็นสารสนเทศแล้วก็เป็นระดับบริหารด้วยแต่อันนี้จะเป็นสายด้าน IT อีกด้านหนึ่ง
อีกท่านหนึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับในธุรกิจทรัพยากรบุคคลมาเหมือนกันนะครับประสบการณ์20กว่าปีนะครับที่กรุงเทพ
ครับ ครับ ถ้าดูจากข้อมูลประมาณนี้อยากปรับตัวกรองตัวไหนเพิ่มไหมครับเพื่อให้เจอคนที่ใช่มากขึ้นนะครับ
เข้าข่ายที่หาอยู่ไหมครับ
น่าจะพอเข้าอยู่ค่ะ
ครับผมเนื่องจากว่าเป็นตำแหน่งระดับบริหารระดับสูงก็เลยกำลังหาผู้ที่มีประสบการณ์3หน้างานนะครับอันนี้อาจจะแบบว่าเจาะลงไปในข้อมูลอาจจะเพิ่มเติมได้บางคนอาจจะมีประสบการณ์ด้าน
ใช่
HR มาเยอะหน่อยบางคนอาจจะมีด้าน IT มาเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจูนตัวไหนหรือปรับตัวไหนในเงื่อนไขการกรองเพิ่มเติมแจ้งได้นะครับจะได้เจอคนที่ใช่มากขึ้นเป็นประสบการณ์หรือว่าในประเภทธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถกรองได้เหมือนกันนะหรือว่าช่วงอายุก็ได้ครับ
อายุก็จะ37ถึง 45
ต่ำสุด 37ครับผม
โอเคครับ
37สูงสุดคือ45นะครับเพราะฉะนั้นระบบก็จะไปกรองให้จากจำนวนเมื่อสักครู่ 30,000 กว่าท่านเนี่ยก็จะกรองแค่เฉพาะช่วงอายุ37ถึง45ให้ก็จะตัดส่วนที่น้อยกว่าหรือมากกว่าไปนะครับจะได้ไม่ต้องแบบว่าเสียเวลานั่งอ่านทีละใบเยอะขึ้นนะครับจากเมื่อสักครู่ 30,000 กว่าเหลือ 14,000 ครับอยู่ในช่วงอายุที่กำหนดแน่นอนนะฮะแรกเมื่อสักครู่นี้ยังอยู่ครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน HR เป็น consult นะครับคำ keyword ทั้งหลายที่เรา key ไว้ก็ยังมีอยู่ให้เห็นนะฮะนอกจากอายุแล้วอยากกรองตัวอื่นเพิ่มไหมครับทักษะภาษาอะไรอย่างเงี้ยจำเป็นไหมครับ
อาจจะเป็น ภาษาหรือเป็น range เงินเดือน
ไอ้นี่ได้ไหมคะเข้าสู่ระบบภายในระยะเวลา
อ๋อหมายถึงว่าการที่เขาอัปเดตใช่ไหมฮะได้นะครับด้านล่างจะ
เพราะว่าบางคนถ้านานไปแล้วเขาอาจจะ
ครับ
ได้งาน
<laughs> ก็จะมี2ด้านนะครับบางท่านที่มีการติดต่อไปอาจจะเป็นช่วงที่กำลังสนใจพอดีแต่อาจจะไม่ได้อัปเดตอันนี้สนใจเข้าสู่ระบบระยะเวลาในประมาณช่วงไหนครับอันนี้ระบบสามารถกรองได้เหมือนกัน
ลูกเขาขึ้น
ก็แนะนำอาจจะ3เดือนไหมครับ
3 เดือน
สัก 3เดือน
อันนี้สามารถกรองได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปเจอข้อมูลเก่าๆก็
3 เดือน
HR หลายท่านก็มีการติดต่อไปแล้วก็มีการพูดคุยกันก็ได้เช่นกันนะฮะดูผลลัพธ์นะครับจากเมื่อสักครู่ยังเป็นหลักหมื่นอยู่นะครับลงมาอยู่ที่
แต่อัปเดต
1,289 เรซูเม่ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมีการเข้าสู่ระบบในช่วง3เดือนก่อนหน้านี้นะฮะรวมทั้งเข้าสู่ระบบเมื่อวานนี้หรือ2วันที่แล้วแบบนี้ด้วยนะครับย้อนหลังไป3เดือนแต่ว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นข้อสังเกตไว้นะครับในระดับบริหารโดยส่วนใหญ่ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าไม่ได้เปลี่ยนงานบ่อยมากนักนะครับบางคนก็อาจจะอยู่นานแล้วก็เป็นกลุ่มหนึ่งของแคนดิเดตที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับว่าบางทีเรา offer ไปหรือเสนอตำแหน่งไปหรือบทบาทหน้าที่งานใหม่ๆไปก็มีความที่เขาอาจจะสนใจในตำแหน่งงานนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณสมบัติตามหน้าจอประมาณนี้นะครับถือว่าอยู่ในข่ายกลุ่มคนที่เราต้องการอยู่ไหมครับ
ถ้าคร่าวๆน่าจะมีอยู่ค่ะแต่ว่าต้องเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง
เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในรายละเอียดงานเราอยากได้คนที่ดู คุมมาทั้ง3หน้าใช่ไหมครับ
ฟังก์ชันใช่
ถ้าเกิดว่าเวลาทางคุณอภิญญาไป search ต่ออาจจะดูจากประสบการณ์ตรงหมวดประสบการณ์เนี่ยครับแล้วเราลองดูเพิ่มเติมของเขาดูว่าเขาเคยอยู่ในสายไหนมาบ้างนะครับบางคนอาจจะอยู่ในสายทรัพยากรมนุษย์เยอะหน่อยอย่างที่พี่บอลบอกหรือบางคนอาจจะสายไอทีเยอะหรือบางคนอาจจะเคยผ่านทั้ง
ครับ ใช่ครับ ครับ
2-3 สายมาเลยอย่างนี้นะครับ
ครับงั้นข้อมูลเบื้องต้นประมาณนี้ถือว่าได้เจอกลุ่มคนที่ใช่แล้วดูแล้วน่าจะ happy ขึ้นไหมครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณทางคุณอภิญญาที่ให้เกียรติมา search กับเราในรายการนะครับ
ค่ะได้ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ